ธรรมชาติของเฟดเนี่ยเวลาขึ้นดอกเบี้ยเขาจะขึ้นเป็นเทรนด์ถามว่าทำไมเฟดอะไม่ขึ้นดอกเบี้ยทิ้ง สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะการเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยเนี่ยมันมีผลกระทบไหมมันมีมันเป็นผลกระทบเชิงบวกหรือเชิงลบดอกเบี้ยขึ้น
เป็นเชิงบวกกับพวกลงทุนเปล่า เชิงลบกับพวกเป็นหนี้
อาจจะเป็นเชิงบวกกับพวกลงทุนดีมากนะพวกลงทุนตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลและธนาคารด้วยนะเพราะธนาคารเนี่ยที่ดอกเบี้ยลอยตัวเงินฝากมันเพิ่มขึ้นก็จริงแต่ว่าดอกเบี้ยเงินกู้เพิ่มเร็วกว่าดังนั้นธนาคารจะได้ประโยชน์สูงมากถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับแต่ใครเสียประโยชน์ครับคนทั้งประเทศครับเบิร์ตลองนึกภาพดูว่าวันนี้สมมติว่าเบิร์ตผ่อนบ้านอยู่แบบผ่อนอยู่ที่ดอกเบี้ยสัก
เออ อืม เงินฝาก อ๋อ อือ
สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วจู่ๆเนี่ยแบงก์ชาติประกาศใช้ขอขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เบิร์ตต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าครึ่งเดือนหน้าเบิร์ตจะหาตังค์จากไหนมาจ่ายมันเรื่องใหญ่นะเบิร์ตไม่ใช่แค่ภาคประชาชนนะภาคธุรกิจนะครับก็ภาพเดียวกันนะดอกเบี้ยมันเพิ่มขึ้นอีกสองเท่าครึ่งเงี้ยนี่คือเหตุผลครับว่าเวลาที่เขาเอฟเฟกต์เวลาที่แบงก์ชาติเนี่ยประกาศเรื่องขึ้นดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยนะครับโดยธรรมชาติแล้วนะครับขาดอกเบี้ยขึ้นคนได้รับผลกระทบเชิงลบจะเยอะกว่าทำให้เวลาขึ้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาในการขึ้นน่ะนานครับมันถึงต้องค่อยๆขึ้นค่อยเป็นค่อยไปเออใช้คำนี้
โหดมาก